สวัสดีครับ ถ้าใครกำลังกังวลใจนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวอยู่นะครับ แล้วแก้ไม่ตกนะครับ ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างนะครับ หรือว่าจะทำวิธีไหนก็ตามนะครับ แล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ช่องนี้นะครับ จะรวมทุกๆสารพันปัญหานะครับ ที่เกี่ยวเรื่องกลิ่นตัวนะครับ ที่คุณอยากรู้ ที่คุณอยากทราบ ที่คุณอาจจะค้นหามานานแล้วไม่เจอคำตอบนะครับ แต่ช่องนี้มีคำตอบให้ครับ ตามไปชมเลยครับ ขนรักแร้กับกลิ่นตัว มันเกี่ยวกันยังไง ผมเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ ผมแน่นอนครับ ผมไม่ชอบถอนขนรักแร้หรอก เพราะว่าเราไม่มีอะไรให้ต้องอายไง เวลาโชว์ขึ้นปุ๊บมีขนรักแร้ดูเซ็กซี่ครับผม แต่รู้ไหมว่าขนรักแร้เนี่ย มันทำให้เกิดกลิ่นตัวได้นะจ๊ะ ขนรักแร้มันเกี่ยวกับกลิ่นตัวยังไงนะครับ กลิ่นตัวเนี่ยมันเกิดจาก ต่อมเหงื่อ ต่อมกลิ่นนะครับ แล้วก็แบคทีเรียนะครับ ขนรักแร้มีส่วนผสมยังไง ขนรักแร้เนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับร่างกายของเรา เราต้องทำความเข้าใจกับมันก่อน ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็โทษแต่มัน เอะอะอะไรก็จะตัด มันไม่ใช่หญ้าครับ มันคือขนรักแร้ ขนรักแร้เนี่ยหลักๆที่มันเกิดบริเวณจุดอับของร่างกายเรานะครับ ตรงนี้มันเป็นเส้นขนที่ช่วยในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องการเสียดสีระหว่างผิวหนังระหว่างด้านบนและด้านล่างครับ โดยขนรักแร้เนี่ยมันจะแทรกอยู่ สังเกตไหมครับ มันจะแทรกอยู่ เวลาที่เราเดิน ทหารพี่ทหารก็เหมือนกัน เวลาเขาเดิน ยิ่งเดินแนบชิดขนาดใดขนรักแร้มันก็ยิ่งทำให้มันสไลด์ครับทำให้มันลื่นนั่นเอง เหมือนสารหล่อลื่นประเภทหนึ่งครับ ถ้าเกิดการเสียดสีนะครับ มันก็จะเกิดการแสบนั่นเองนะครับ ขนรักแร้มันไปสัมพันธ์ยังไงกับกลิ่นตัวล่ะ ถ้าท่านที่ไม่มีกลิ่นตัวนะครับ ขนรักแร้เนี่ย เวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะครับ มันก็ จะมีเหงื่อหลั่งออกมาเนาะ ขนรักแร้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนผ้าเช็ดหน้า หรือว่าเป็นผ้าชั้นดีในการที่จะไปดูดซับไม่ให้เหงื่อของเราครับ มีการไหลออกไปจุดอื่นของร่างกาย ทำให้มันหมักหมมอยู่บริเวณรักแร้ของเรานั่นเองนะครับผม เมื่อมีการหมักหมมนานขึ้นนานขึ้นนะครับ ทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ เหมือนสุมกองไฟเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ตัวของแบคทีเรียนะครับ มันก็จะใช้จากกองเพลิงนี่แหละครับ ซึ่งก็คือขนรักแร้ของเราครับ เพาะตัวเองขึ้นมาครับ ปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับ และสุดท้ายครับหนึ่งตัวก็ระเบิดตุ้มครับผม เหมือนป๊อปคอร์นในตำนานครับผม ครับ นี่คือปัญหาว่าขนรักแร้เกี่ยวข้องอย่างไร กับกลิ่นตัวนั่นเองนะครับผม เราควรโกนขนรักแร้ดีไหม การโกนดีครับ ดี การโกนขนรักแร้ดีครับ แต่ท่านเคยสังเกตไหมว่าเมื่อโกนขนรักแร้นะครับ บางท่านพอโกนไปปุ๊บเนี่ย ขนรักแร้ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย โอ้โหครับ เป็นตอแข็งทรมานทรมานครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเคยโกนขนรักแร้ไปแล้วนะครับ ขนที่สองที่ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นตอที่แข็งครับ และเมื่อเอารักแร้ด้านบนและด้านล่างมาแนบกันเหมือนเดิมเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนกระดาษทราย นะครับ ผมอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมจะแนะนำให้ไปใช้ครีมนวดนะครับสำหรับขนรักแร้ไม่ใช่ครับไม่มีครับผมไม่แนะนำอย่างนั้นแต่ผมจะบอกว่าถ้าหากขนรักแร้มันยาวเนี่ยถ้าหากเราไม่อยากให้เกิดกลิ่นตัวนะ ผมอยากแนะนำว่า จากการโกนเราลองตัดให้มันสั้นดีไหมมันทำได้นะฮะแล้วมันก็ยาวออกมาจากเส้นเดิมมันแหละ ไม่ใช่ไปโกนสกลโอ้โหตอเหี้ยนอะไรแบบเนี้ยถ้าโกนอย่างนั้นนะครับก็โกนได้ถ้าสะดวกที่จะโกนเนี่ยก็เป็นการดีนะครับเพราะจะทำให้กลิ่นตัวลดลงไปได้มากนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าโกนแล้วมันทำให้มีผลต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับก็คือทำให้เจ็บไงอย่างที่ผมบอกไงต่อสองขึ้นมามันเจ็บไงบางท่านอาจจะไม่ชอบเนาะอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ลักษณะซอยสั้นก็ได้ครับแล้วระหว่างซอยกับโกนคนที่ซอยเนี่ยมีกลิ่นตัวอยู่ใช่ไหมแล้วโกนนะมีกลิ่นตัวไหมก็มีครับมีเหมือนกันแต่ปริมาณของกลิ่นเนี่ยก็คือน้อยลงและที่สำคัญนะครับการโกนขนรักแร้เนี่ยเมื่อเวลาที่เราใช้กลุ่มสเปรย์ระงับกลิ่นกายต่างๆหรือว่าใช้โรลออนใช้อะไรก็ช่างที่ระงับกลิ่นกายเนี่ย ไอตัวของสารพวกนี้มันจะเข้าไปจากบริเวณใต้รักแร้ได้ดีขึ้นนะครับสาเหตุที่ลดกลิ่นได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราโกนขนรักแร้เสร็จปุ๊บนะครับมันก็เหมือนไม่มีผ้าที่มันเปียกแล้วอะ เมื่อมีเหงื่อออกมาใช่ไหมมันหลั่งออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวของแบคทีเรียเองสามารถเจริญได้นะเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ไม่เจริญเจริญครับแต่เจริญได้แต่ว่ามีปริมาณที่น้อยลงนั่นเองจึงไม่เกิดกลิ่นตัวสะสมบริเวณใต้รักแร้นะครับสำหรับคนที่ไม่โกนล่ะเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงแน่นอนครับช่องผมผมต้องมีวิธีการแก้ไขให้ สำหรับว่าบางคนที่โกนแล้วเจ็บใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีกลิ่นตัวนะครับผมผมอยากแนะนำว่าควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็มีหลายอย่างครับเดตตอลสบู่ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็ปัจจุบันก็แทบจะทั้งนั้นนะฮะฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งนั้นแต่ว่าใช้แล้วยังไม่พอนะครับจะต้องทำการเกาเออเกาฟอกอะไรเงี้ยฮะ ค่อนข้างละเอียดถี่ยิบหน่อยนะครับเพราะว่าลักษณะคือไอ้ตัวของกลิ่นเนี่ยเมื่อมันเราทำกิจการมันมีเหงื่อออกมาใช่ไหมครับตัวของเหงื่อตัวเนี้ยมันจะเกาะอยู่เป็นตรงบริเวณรากรากของไอ้ตัวขนรักแร้ครับเคยไหมครับอาบน้ำเสร็จปุ๊บลองดูเลยนะครับไม่เชื่อผมลองดูได้เลยอาบน้ำเสร็จปุ๊บคนที่มีขนรักแร้เหลืออยู่ใช่ไหมอาบน้ำเสร็จปุ๊บสมมุติว่าเราถูสบู่ธรรมดา เรียบร้อยแล้วโอ้มีความสุขมากค่ะอาบน้ำเอ๊ะปุ๊บ ดมดูครับดมดูเลย มันจะมีกลิ่นตุๆอยู่ครับแต่มันจะเป็นกลิ่นจางๆครับ ตุๆอยู่เพราะเกิดจากอะไรครับเพราะว่าเกิดจากการที่เราไม่สามารถทำความสะอาดได้ค่อนข้างลึกนั่นเองครับซึ่งจะแตกต่างกับคนที่เขาโกนขนรักแร้ครับ เขาจะมีกลิ่นไหม มีน้อยมากครับหรือแทบไม่มีเลยครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนที่โกนและคนที่ไม่โกนครับแต่นี่คือผมก็แนะนำสำหรับคนที่เขาไม่สะดวกที่จะโกนไงมันก็ต้องแก้วิธีนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ที่สำคัญคือต้องทำความสะอาดอาจจะมีการเกาบ้างครับใช้แปรงสีฟันก็แล้วแต่นะสะดวกนะครับก็คือให้มันแบบลึกหน่อยอ่ะประมาณนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าสีจนแรงนะครับเดี๋ยวมันถลอก งานเข้านะครับถลอกแสบมากผมบอกให้ครับผมการปฏิบัติตัวล่ะครับสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวแล้วก็ทั้งไว้ขนรักแร้และไม่ไว้เราจะทำยังไงดี แน่นอนครับว่าหลายท่านก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องกลิ่นกายที่อยู่ในใจ อยู่แล้วนะครับก็อาจจะใช้ทุกวันนะครับถ้าหากว่าท่านไหนที่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับใช้ทุกวันเนี่ยผมจะถามอยู่ข้อหนึ่งเหมือนกันว่าใช้แล้วมันดับกลิ่นตัวได้หรือเปล่า อันนี้สองใช้แล้วเนี่ย มันสามารถคุมกลิ่นได้ทั้งวันไหม แล้วก็ถัดมานะครับใช้แล้วเนี่ย มันสามารถแก้ปัญหาจริงๆได้ไหมใช้ไปปุ๊บโอ้รู้สึกเหนื่อยหน่ายรู้สึกว่าความสุขสบายในชีวิตเราไม่มี รู้สึกว่าการดำรงชีวิตของเราเนี่ยพอเราใช้เสร็จปุ๊บมันเหนอะหนะมันรู้สึกแบบเคลื่อนตัวแล้วมันรู้สึกเหมือนมีอะไรหนืดๆอยู่ใต้รักแร้อะไรประมาณเนี้ย รู้สึกไหม ท่านที่โกนขนก็เช่นกันนะครับ สำรวจด้วยนะครับว่า ถ้าหากว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ระงับกลิ่นกายอยู่แล้วนะครับหลังจากอาบน้ำนะ มันกระทบไหมอันใดอันนึงที่ผมพูดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับในท้องตลาดมีเยอะจริงครับแต่ว่าที่ใช้ได้ใช้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับผมก็อยากแนะนำนะครับว่า Refresh นะครับ เป็นสเปรย์นะครับรูปแบบน้ำนะครับซึ่งดีมากเลย มันดียังไงสเปรย์ Refresh ทำไมต้องใช้มันโรลออนฉันแช่เป็นชาติแล้วฉันก็เห็นว่าโอเคนะอะไรพ่นไปปุ๊บครับ มันเย็นสบายข้อแรกครับข้อที่สองครับมันไม่หนาครับก็บอกว่ามันเป็นน้ำมันไม่เหนอะหนักไง อันถัดมาครับไม่ต้องคอยพกไม่ต้องคอยซ้ำไม่ต้องคอยเติมครับผมไม่ต้องคอยพกคืออะไรครับต้องพกใส่กระเป๋าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะครับต้องพกไปด้วยไง อันนี้ก็ถือว่ามันไม่สะดวกละต้องพกไปไง อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมนะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวครับอย่าลืมนะครับเพราะลืมเกิดอะไรครับความอะไรในชีวิตจะเกิดนะครับกลิ่นมันจะออกมาไง มันต้องคอยพกไง คอยซ้ำแน่นอนครับพกไปเพื่ออะไรเพื่อไปซ้ำฮะซ้ำเพื่ออะไร ฉันมั่นใจหรือยัง ถูกไหมฮะเอ๊ะ ฉันมั่นใจแล้วว่าไม่มีกลิ่นแน่นอนรู้ได้ไงครับว่าไม่มีกลิ่น รู้ได้อย่างไรว่าไม่มีกลิ่นถ้าเราอยากรู้ลองถามคนข้างๆมาดูสิครับคนที่โกนขนรักแร้ นะครับก็จะมีปัญหาตามมาครับ หลังโกนไปปุ๊บใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ย ปัญหามากเลย แสบครับ ที่สำคัญครับบางทีก็โกนพลาดอะไรเงี้ยครับผมมันก็มีการแสบครับถามว่า Refresh แสบไหม ไม่แสบนะครับเพราะว่าผมก็บอกมันเป็นรูปแบบน้ำไงมันเลยไม่แสบนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอมนะครับ พอหลังจากโกนเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะบอกว่าบริเวณผิวบริเวณใต้รักแร้เราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเด็ก baby มากเลยครับคือมันจะอ่อนปวกเปียกแล้วก็ไม่เป็นเหมือนเด็กไม่มีแรงครับเป็นผิวที่อ่อนละมุนมากอ่อนมากอ่อนแบบว่าลักษณะคือเจออะไรหน่อยก็แพ้เจออะไรก็แดงเจออะไรก็เป็นตุ่มแดงขึ้นหรือบางทีก็อาจจะมีการแสบขึ้นนะครับนั่นคือสาเหตุว่าผมก็เลยอยากแนะนำว่า Refresh เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบน้ำเนี่ยซึ่งตรงนี้เข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ Refresh คือคำตอบนะครับในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ